สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอวิธีการย้ายรูปอีกแบบหนึ่งนะครับ กรณีที่เราต้องการย้ายรูปภาพนะครับ ไปสู่ LTAX online เป็นอีกแบบทางเลือกหนึ่งนะครับ ทางเลือกนี้นะท่านต้องใช้ LTAX 4 ควบคู่กับ LTAX online ด้วยนะครับ ข้อที่1นะครับท่านต้องไปที่ทะเบียนทรัพย์สินก่อนนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับท่านต้องการย้ายรูปภาพเป็นประเภทที่สิ่งปลูกสร้างหรือไม่ท่านต้องไปเลือกคำว่าสิ่งปลูกสร้าง นะครับ ดังนั้นเคสนี้ท่านต้องเลือกเองนะครับ ว่าท่านจะเลือกย้ายรูปจากป้ายหรือย้ายรูปจากสิ่งปลูกสร้าง นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อท่าน เลือกตามเมนูแล้วท่านจะเห็นนะครับ เจ้าของทรัพย์สินก็ขึ้นมา จะกลายเป็นเจ้าของทรัพย์สินเขานะครับ ว่าเป็นบ้านลักษณะยังไงนะครับ ตามนี้นะครับ เราต้องการย้ายรูปตามชื่อแต่ละชื่อไปเลยนะครับ ตามลำดับไปเลย เราเลือกลำดับคนที่1ก่อนนะครับ เลือกลำดับคนที่1เราคลิกคำว่าดูข้อมูลนะครับ เมื่อเราเลือก ลักษณะของการ ทะเบียนทรัพย์สินนะครับ ข้อมูลเจ้าของสิ่งปลูกสร้างนะครับ ข้อมูลสิ่งปลูกสร้าง เราก็เลือกตรงคำว่าดูข้อมูลนะครับ ตามชื่อคนที่1ก่อน เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ จะปรากฏ ทรัพย์สินเขาขึ้นมานะครับ มีรูปบ้านมีรูปอะไร แต่ทั้งนี้บางคนบอกว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ย้ายรูปตามที่มีรหัส บันทึกไว้เลย อย่าลืมนะครับ เมื่อเราบันทึกเข้าไปสู่ LTAX 3000 แล้วนะครับ รหัสรูปนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นรูปรหัสที่ยาวๆนะครับ จะไม่สามารถจำแนกได้ว่ารูปนี้ตามบ้านเลขที่นี้หรืออะไรนะครับ ดังนั้นจำเป็นที่ต้องมาดูภาพก่อน ให้ทำการคลิกขวาที่รูปภาพนะครับ คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกคำว่า Save As นะครับ Save As ก่อน เมื่อทำการ Save As เรียบร้อยนะครับ เราเลือกที่เก็บนะครับ ว่าท่านจะไปเก็บรูปไว้ตรงไหน ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ ว่ารูปภาพที่มาจากคำว่า LTAX 4 เพื่อท่านจะได้ยืนยันว่าที่เก็บรูปนั้นจะได้เก็บได้ถูกต้องนะครับ เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ ไปบันทึกภาพต่อ โดยวิธีการบันทึกภาพนะครับ ผมแนะนำให้ท่านใช้ บ้านเลขที่และก็หมู่เป็นตัวตั้งต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 74 M1 ก็หมายความว่าบ้านเลขที่ 74 M1 นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญของท่านก็คือต้องตามด้วย .png นะครับ เพราะว่าชื่อรูปนั้นนะครับ จะต้องมีนามสกุลปรากฏขึ้นมาข้างหลังด้วย ดังนั้นท่านต้องเติมต่อท้ายทุกครั้งก็คือ .png นะครับ เช่นตัวอย่างเช่น 74 m1.png นะครับ อันนี้คือตัวอย่าง เมื่อเราเซฟเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปเปิดที่ LTAX Online LTAX Online ไปที่เมนูทะเบียนทรัพย์สิน แล้วก็ตั้ง เปิดเจ้าของทรัพย์สินขึ้นมานะครับ ไปที่ทะเบียนทรัพย์สิน บันทึกและค้นหาทรัพย์สินนะครับ ค้นหาสิ่งปลูกสร้างเพราะว่าเราต้องการย้ายสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราต้องค้นหาสิ่งปลูกสร้างเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านต้องการย้ายป้าย ท่านต้องค้นหาคำว่าป้ายเช่นเดียวกัน แต่วันนี้เราจะสมมติตัวอย่างขึ้นมาก็คือสิ่งปลูกสร้างนะครับ ท่านต้องค้นหาตรงเมนูสิ่งปลูกสร้างก่อนนะครับ เสร็จแล้วไปเลือกที่ชื่อนะครับที่เราต้องการค้นหาต่อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคนนี้นะครับ เราก็เลือกที่ชื่อเขาขึ้นมา เสร็จแล้วก็นะครับ ท่านก็ กดค้นหา นะครับกดค้นหา เมื่อกดค้นหาอย่าลืมนะครับ เมนูต่อไปที่เราต้องทำต่อ เมื่อกดค้นหาแล้วนะครับ ท่านก็เลือกคำว่าแก้ไขข้อมูล แก้ไขข้อมูลนะครับ ท่านก็ ไปที่รูปภาพที่เราจะนำเข้าไปนะครับ โดยเลือกคำว่าเลือกไฟล์รูปภาพนะครับ เมื่อเลือกไฟล์รูปภาพท่านบันทึกรูปภาพไว้แล้วนะครับ ตามบ้านเลขที่และข้อมูลนะครับ ท่านก็ทำการเลือกรูปภาพนั้นขึ้นมานะครับ ก็กด Open ไปเลยนะครับ รูปภาพนั้นก็จะไปปรากฏใน LTAX Online เสร็จแล้วอย่าลืมกดบันทึกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการกดบันทึก อันนี้คือวิธีการย้ายรูปภาพอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งจะใช้กรณีที่ข้อมูลภาพไม่เยอะนะครับ ท่านสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ